คือกูก็ไม่ได้ไปชนะใครแล้วขึ้นท็อปเลยนะแต่กูชนะไอ้แค่เนี้ยแล้วชนะขาดได้ไง
เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ ฟอน โรคจิตมันหงายผมลื่น
ท้อเลย
ฮะ
เออมีญี่ปุ่นนี่หว่า
ไม่ใช่ธรรมดาเลย
อ่ะเริ่มก่อนเลย
แบงโกเลียก็ไปแล้วไม่รู้จะลงเหี้ยอะไรเร็ว
จอหนึ่ง เฮ้ยอะไรวะทิ้
บัตเตียน
งเปิดห้า
เออมึงก็ยืน
วันนี้ขึ้นมือ
บัตเตียนกูลงแล้วกูทอก้า
เปิดสองรอบ
แล้วมึงนี่มึงคู่ใคร
สับไปหน่อย
ผ่านยัง
เพลงอย่างเก่า
ไม่ได้เขาให้เขาไล่ก่อน
จบละ
ที่
ไปก๋วยเตี๋ยวหน้าหมู่บ้านกินดีกว่าบ๊ายบาย
พี่ต้องตามหาด้วยตัวพี่เอง
สรุป
เฮ้ยมัน
ไม่มา
สรุป
ท้อ
พี่รู้พี่มันเลี้ยว
เฮ้ยพรุ่งนี้มาปะเนี่ย
มันคือกีซี่
ตี
ไอ้เหี้ยพูดไม่มาเดี๋ยวกูก็ไปนั่งเล้าลม
ไม่กาด
เจ็ดสอง
คืนนี้ก็ได้
เล้าลม ใช้คำว่าเล้าลม
นั่งอะไรนะ
เล้าลม
ด้วย
มันใช้คำว่าเล้าลม
เปิดฮะ
ก็เล้าลมไงแบบว่าเฮ้ยอย่าท้ออย่าท้อ
โอ้ย เอามือได้เฮีย
แล้วแวนตีห้าม
กูเปิดสองรอบนะ
สู้สู้อย่าท้อ
โอ้โห เล่นกันนี้มีไอด้วย
กูเด็กมันติดกัน
คอ แสดงการ์ดเกรดสาม
ไอ้เด็กมันดูเนี้ย
อ๋อ จานเหรอ
ฮะ
ปรมาจารย์เหรอ
ปรมาจารย์เกียร์ตัวพ่อ
เย้
กลับบ้านแล้ว
เจอกันเจอกัน
ไม่กลับผมมาเมื่อกี้วะ
เราเดินมา
เพิ่งเดินไป
บัตหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวเราก็กลับพร้อมกันแล้วมึงกลับตรงไหนอะสายหยุดเหรอ
เทคดามอน โจการ์ดหนึ่งใบ
หรือว่าอ๋อทำเป็นโอ
บ้านพี่เป็ด
เช็คก่อน
หลวง โอหลวงเรากลับละ
เออ
โอ้กลับไปแล้วโอ้ไป
จบแล้ว
พอไปกินข้าว
แต่ถ้าใช้อีเซ่มันจะยังไงอ่ะ
หาปิ้ง
กำลังถามแล้วไปนอนบ้านปิดเหรอ
กูสงสัยเลย
จัดกินข้าวยัง
อยากรู้ว่า
เปิดสาม
หรือเราจะปิดร้านไปกินข้าวทั้งร้านเลย
ถ้าเลี้ยงก็ดีนะครับ
ถ้าเลี้ยงก็เก็บ
เอสมาถึงก็ปล่อยเอสไปดิครับ
ถ้าเลี้ยงก็ดีนะครับ
เอ้ย เอามึงพูดซะกูเป็นคนบาปเลยมึงทำให้กูดูแย่
เอ้ยกูออกกันแทนนะ ไอ้เหี้ยพรีเมียม ไอ้เหี้ยกูลืมว่าเป็นพรีเมียม
หรือมันอาจจะเป็นแค่เงือกพรีเมียมที่ใส่กีเซ่มาเฉย
ใช่ ว่าพุ่งใดขึ้น
ตัวอะไร
แข่งเรื่องอีกทีก็คือของ เรียนได้หรอเอ้ยเรียนได้หรอ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบออราเคิลมันไม่ใช่
ต้องออกแล้วค่อยแข่งพรีเมียม
เรียนได้หนึ่งเลยที่เราเป็นของเกียร์ลงสามเกียร์ได้ของเสริม
เออเกย์ออราเคิลกูว่า
เอาพอจะไปกินข้าวแล้ว
เกมไวครับเกม
เฮ้ยมันเฮียอะไรวะ
อะไรเนี่ย
มันจะไวได้ไงมันเล่นพรีเมียมกัน
อ๋อนึกออกแล้วไม่นึกกูนึกออกแล้ว
ผ่านเทิร์น นี่ไงไวอยู่
ผ่าน
ผ่านเทิร์นไวเหรอ
วะไม่ตี
เล่นแบบไวๆ
ทำไม
มันหงายเดียมได้
เหรอ
เห็นเข้า
ก็ไม่ตี
กูรู้แล้วก็คิดจะทำอะไรกับเขาอ่ะกูรู้แล้ว
ไม่รู้
แข่งกันสู้นายกัน
แต่ไม่ปลอดภัยแน่ๆ
โหไอสัตว์ละ
มันขึ้นเก็บสาม
กีเซ่
สบัสหนึ่ง
น้ำอยู่แล้วน้ำกับเราเยอะ
แปด
9,000
เข้า
เที่ยวแวน
ยี่
ไงแล้ว
ผ่านเทิร์น
ไป
เปิดห้าหาสามไม่เมื่อตีไงครับ
8,000จะเข้า
เจอเข้า
อี
รอ
ขยะ
ตัว
คิวไม่ได้
13
ลบอีก ตอนนี้เจอเข้าด้วย
สวย
ขอสองใบที่
เดี๋ยวยังไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย
ไม่ได้ครับผ่านไปแล้วครับ
ไอ้
อ๋อไม่มีผลไม่มีผลไม่มีผล
ใครลงมาอยู่แล้วเฮียจังหวะนี้
ตีไหน
เจ๊ครับ
จบหรือยังครับ
ยังครับ
หิวข้าว
ดำเดียวดำเดียว
ไม่เข้าไม่เข้าเลย
ทำไมไม่เข้า
กูลบสองคี
ไม่มันจบจนจบ battle
อ๋อโอเคสองคี
battle หมายถึง battle นี้
เร็วเร็ว
จน
ที่ออแวนที่ออแวน
ไม่สน
ไอ้เหี้ยมึงยังไม่ขึ้นเกรด3มึงจะตายแล้วเหรอ
ไม่มีได้ไม่มีได้23ขอ5,000
บวก
โอเค
ก่อนตัดใช่ไหมใช้ไม่เข้าอยู่แล้ว
ได้ไม่ได้หรอไม่มีได้เดี๋ยวสอง
แต่หน้ามันจะมีสไลด์ใส่แน่
อ๋อไอ้ทีหลังเป็นตัวนี้นี่เอง
เออว่ะ
มันทำที่ไหนได้ไหม
เท่าไหร่ยืนเท่าไหร่
ยืมมือยืม8,000
อ๋อยิงแดมเหรอไม่ใช่
แต่ว่าทิ้งมือเลสตัวเอง
ไม่ให้ตัวเอง
ทิ้ง
ได้รับสองบอส
ใช่
พิษกว่าที่เรียก
มือสไตล์เหรอ
สับรอเลยนะ
เขาปล่อยไว้ข้างหลังว่ะจะบอกว่าตีเอาบอร์ดได้
มันตีแถวหลังได้
เก่งว่ะ
เปิด top 3ใบใช้ผล trigger หนึ่ง
ไม่ได้แค่สองนะเขาบอกตามบรรยากาศไม่มี
ตามช่องเลีย
ช่องเลีย
ช่องเลียไม่เขียนช่องนะ
เขาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เปิดได้กี่ใบ5ใบ
สาม
เปิดได้3ใบ
อ๋อ
อันนี้จบแล้ว
แล้วแวนไม่ตีอ่ะ
มันตีไม่ได้แล้วไง
กับกองใบสับ
เก็บสามคน
เปิดเปิด
ผ่าน
ไอ้ชิบว่าแล้ว
เปิดท็อปพอ
อ้าว
ยิบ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 
หนึ่งแดมท้วน
27 28
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้
ตอนแรก
แต่ที่นี่มันก็ยังตี2ครั้งได้อยู่นะใช่ว่ามันทิ้งมือได้
20
นี่บอกห้า
พูดเลย
20
18
แรงจังวะ
20,000เดียว
บ่อยสิ
ใครให้ฟอร์ดกูมาเยอะจังเนี่ยไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไร
38
เป็น38เอ้ยไม่ใช่38เป็น10,000อันนี้35เป็น45เอ้ยเป็น48ไม่ใส่โอเวอร์หรือไงวะชีวิตเนี้ยมึงอะไม่ใส่โอเวอร์เหรอ
ปิดไม่ได้
หน้าตา
ไม่ใส่ลมโชย
อ่านยัง
ถ้าโดนบายเตะฝั่งไปกับได้กองที่เป็นเซตของต่ำกว่า
ทิ้ง
โดนกู
อยาก
ยืนทำไรเกียร์สี่ไหนโอเวอร์เกียร์สี่ลุกเนี่ย
กี่ใบกี่ใบครับ
1 2 3 4 5
เนี่ยวันนี้กูเล่นทิ้งเลยอ่ะกูทิ้งเหรอ
เนี่ยสมัยนั้นกูเล่นไม่เป็นกูเลย
ไม่ทิ้งจบไปแล้ว
จบเลยเหรอ
ตีแวนก็
ไม่ทิ้ง
ได้เหมือนกูแล้ว
ได้หนึ่งเพิร์เนี่ยแล้วก็ได้โอเวอร์ได้ตีสอง
แม่งเช็ค10ได้
เล่นไม่เป็นไร
ตอนนี้กลับกองคอ
เช็ค10ได้
เช็คตามแดมกันแล้วเช็คได้โอเวอร์
เลสทิ้งใช่ปะ
วางสองอันจึก
คอตรงไหนก็ได้ อย่าบอกว่าแกก็จะเปิดกี่ใบเปิดสองใบ
5 ใบ
เปิดห้า
เปิดทำไมเปิดตามฟอนต์อ่ะ
หนึ่ง
ก็ตามฟอร์
สอง
อุ้ย
อยู่ได้
สามสี่
29 เอ้ย31
ห้า
อูโดโดโด
ได้ดอสองอ่ะ
ฮิวก่อน
ผมไม่กดกีเซ่
มือแม่งเน่าอ่ะ
อยู่จากหนึ่งไปหกแล้ว ว่าเขาจะไปสี่
แล้วก็จั่วสอง
หงาย3ใบ
กลับกองไปตัด
ขาดกี่ตัวขาดอีกตัวเดียว
เอ้ยไม่ตัดไม่ตัด
ขาดอีกตัวเดียว
เดี๋ยวมึงตีมาตกฮิวเข้าเทิร์นกูนี่เลย
ไปล่างไปล่าง
ตกคิวด้วยเหรอ
เออตกฮิวเลย
กูไม่ตีตีข้างอ่ะ
เหลือ
มันไม่มีข้างที่ตีดิ
อันนี้พลัง
ผ่าน
พลังเป็น
27ขายก็โหดร้ายนะมีผมไม่มีแดม
ก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูผ่าน
5,000 สองนะ5,000 เจอเข้า
เด็กมันโยนโยนอ่ะเด็กเคี้ยเนี่ย
เข้า
โยนทิกเกอร์
เออ
แค่3 เม็ด
5,000อะไรวะ
ก็ มัน28บวก3
สไตล์เป็นใครอ่ะพี่แดมจีหลองโง่นะ
กระเทคเลย
ใช่เหรอ
นี่ไงเลย โหบวกแค่ 3,000 เลยค่ะ
ยิงแดมเขา
ถ้ามึงยิงแดมกูอะตกเป็นดอมึงตายได้นะ
อีก5,000อ่ะสองได้
เล่นอะไรดีวะ
20,000เข้าเจ๊งเลยนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูมีตะกี้ถ้ากูมียูเกตสามไอ้เหี้ย
เจ๊งเลยนะ ไม่ทิกเกอร์มันไร้ผลไม่เหรอไอเนี่ย
เอาอะไร เอาอะไร เออที่เกอะไรผมเออมึงก็ไลฟ์ไปสิมึงกลัวอะไรนะ
ออกข้างก็ได้ ตีแวน
ทิกเกอร์มันไร้ผลนะเว้ย
ตีแวนตีแวน
ถ้าทิกเกอร์ไร้ผลนี่จะสบายกินได้ปะ
ผ่านเดือนละ
ไม่ได้ มันบอกว่าแสดงผล trigger อ่ะ เปลี่ยนอยากแสดงผล trigger เป็นบายกีเซ่
แพ้ละ แม่งรีบเล่นเฮียอะไรไม่รู้ไร้สาระ 2 4 6 7
ก็ได้ไงกินได้ครบอ่ะ
เอาไงพี่ลุ้นเลยวะ
ไม่กำลังอ่าน มึงก็กาดไปสิ
เออกาดนะ
กาดทำไมลุ้นเลย
ผมไม่กลัวกีเซ่พี่หรอก
ลุ้นเลยพี่นิก
เท่าไหร่
20
20สองขี้มันไม่ได้ขี้หรอกมันได้เต็มที่ก็ได้
แม่งโคตรไม่มีสมาธิเลยรีบลงรีบเล่น
ถ้ามึงอยากให้กูทำแบบนั้นมึงซื้อ deck มาเล่นเอง
อีนนท์ได้พอจะตาย เคยได้โอเวอร์ไหมกูเล่นเด็กมือครั้งเดียวได้โอเวอร์เลย
เรียบร้อยโอเวอร์
อะไร
ร้อยล้านกาดไม่อยู่
มีทั้งหมด
ตอน44เท่าไหร่นะ
ป้องกันไว้ก่อน
8 ใบ 9 ใบ
ตัวสอง
แป๊บนึงคอมือก่อน
เออ
ต้องคอลงไปอ่ะ
เป็นไปได้ไงวะบอร์ดกูไม่มีนกอะไรหรอก
เปิดครับ
อยู่บนมือ
โอ้โหเลี้ยว
แซนตี้เกตสอง
ไอ้เหี้ยเปิดโคตรเก่ง
กูตายแล้ว
สามสาม สาม เดี๋ยวบอกน่าไปสาม
ทำแล้วออกมาทำแล้ว
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วโอคาซ้ำ
เออทำแล้วทำแล้ว
มึงหาอะไรวะ
แซนตี้เกตสองมีป่ะไม่น่ามันน่าจะหมดละ
ไม่มีมึงประกาศสิ่งที่ไม่มีในเด็กทำไม
ไม่มีใช่ไหม
อ้าวใบเป็นสองใบเลยเหรอ
บวกหมื่น
เหงาจังเลย
บวกมือเป็น30,000 30,000เป็น43,000 โอเวอร์เข้า
มึงจะตีมันไหมถ้ามึงไม่ตีมันไว้ข้างหลังด้วย
เออ
เพราะมันเสร็จไม่ได้
จบเสร็จละ
เธอหน้าเขาก็ต้องแบบ
คิดตาย
ทำไอ้นี่ให้ครบก่อนถึงจะสไตล์เป็น Gyze ได้
โอ้ย
มันไม่ยากหรอก
โปรเทคทิ้งมือเปิด5ใบ
โอเวอร์100 ล้านแวน
กูรอดแล้วเหี้ย กูรอดแล้วสัส
ถ้า5ใบนี้ไม่มีทิกเกอร์เลยแค่นั้นไม่สำเร็จ
เอาไงเอาไง เอาไง
ตีไปไม่เข้าไอ้เหี้ยยิงหกได้ไหมเหรอ
กี ยิงกี่เดมกีเซ่อะ
ผ่านเนาะยิง 5แดม
ห้าแดม
บอดกินไป
มึงฮิวไปเยอะไง
จั่วใบ
ไอ้เหี้ยบอดกินไป ไม่แล้ว Gyze ถ้าสมมตินะสมมติ
หงาย
Gyze แบบยิง5 dam แล้วแต่ฝั่งนี้ยังไม่ตายเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็เล่นต่อไง
ก็อยู่ ก็เล่นต่อ
แล้วพอเข้า turn ก็ยิง
แล้วก็ยิงใหม่ใช่
ก็ยิง
เด็กต่อไป
จบเกม ลงใส่เลย โกงมั้งได้ไหม
มึงสไตล์ไม่ได้นะมึงนอนไปแล้ว
ไม่ให้
ใช่ใช่แต่จริงนี่
ก็จะบอกว่าเปิดยัง
บอดกินไป
หมดแล้ว
แล้วไม่ต้องลงทับอ่ะ
ได้ไปเดียวเหรอ
มึงจะยกอะไรอ่ะจะยกนี่เหรอ
ถ้าจะกล้าจะมือขอสองใบ
จะอยู่นี่
ตัวหนึ่งชั้นหนึ่งไอ้ตัวหนึ่ง
ใบ
เอาเยี่ยมไปไม่ได้
35ใบ
เฮียกูเหงา
บิ๊กคุม
ถ้าใบกูได้จั่ว
บิ๊กคุมเกตศูนย์
เออเปิดไปเถอะ
แต่สนามมันยังจั่วกูอยู่ดีนะ
มันคือใครวะบิ๊กคุม
ไอ้เฮียตัวไอ้ส้นตีนเคลิเมทัลอ่ะ
อยู่
กูเกลียดมึง
แล้วมันได้อะไรอ่ะ
ถ้าแวนตีรอบสองหรือมากกว่า
พี่จี
มันการตีแล้วไม่ฮิต
แต่มันจะไม่ลงกลับมา
มันจะไม่กลับ
เพราะว่าไป
เอสทานข้าวยัง
13ตีเข้า
กูหาการไม่เดียว
มึงรีบเล่นยังไงแป๊บนึงดิ
อ๋อเหรอ
วันตีเอากับคนนี้ก่อน
แป๊บนึง
เอาก็พี่มันตีพี่ตีไม่ได้ดิ
ลุกมันจะเลย
ได้เกณฑ์หนึ่งออกมา
เก็บใต้กองห้ามลุก กองทุกรอบอ่ะ ไม่เหมือนคนนี้ห้ามลุกคนเดียว
มันห้ามได้เพราะอะไรวะ
คนนี้ไงถ้าเก็บ normal unit ที่เป็นเกรดสาม เรียกการของเรียกการที่เลือกห้ามลุก
พี่ไม่ตีอะไรผมเหรอ
แล้วก็ผ่านแล้วครับไม่ตีครับ
ไอ้เหี้ยเขาบอกห้ามลุกไอ้เหี้ยนี่จับลุกก่อนตัวแรก
แต่ว่ารอบถัดไปลุกได้นะถ้ามึงเอาตีแล้วแวนลุกอะ
แล้วบอกว่าพี่ก็เข้าเธอแล้วพี่ก็ Strike Generation
แล้วก็รอไปเทิร์นหนึ่ง
แล้วก็นั่งหลับ PG กี่รอบดีนะ
เด็กนี้มีแบบ
เรียกสี่พันให้แบนต้น
ยิง circle ไหม
ฮะ
เด็กนี้มียิง circle ไหม
มันยิงไม่ได้
ไม่ได้มันยิงไม่ได้
Gyze มันไม่ให้ยิง
ถ้าจะฆ่าไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
ที่ตาย
ต้องเป็นลิงคอทับ
ลิง คอทับลิงไม่ได้คอทับเว้ยลิงเอามือลงมาล็อกบนช่องนั้น ถ้าคอทับก็ไม่ได้
อืมใช่
ต้องเป็นลิง
ลิงโจ๊กเกอร์เกียร์สี่นะ ได้นั่นได้ไหมเมลิซ่าได้ไหมแม่มดกบอ่ะ ที่เปิด
เออแม่มดกบ
top ของเจนีแล้วมา
ไม่ได้คอไม่ได้
เออ
คอไม่ได้
คนเลยก็ได้
มันห้ามคอแต่อันนั้นคือการปิดช่องลิงก์มันคือการปิดช่อง
มันคอมันห้ามคอ
อ๋อ
ให้นึกภาพว่ามันคือการปิดช่อง
ลิงไม่ได้คอลงมาแล้วล็อกแต่ลิงเอามือจากมือมาคว่ำเลย
คิวพลังข้าง
แต่ว่ามีลิงก์แค่ตัวเดียว
นี่พอมาถึงตรงนี้ใช่ปะ เด็กไอเนี่ยอะไรวะเมกามันก็จะกดแล้วก็บอกว่าห้ามคอพวกเฮียนี่ก็จะมาไม่ได้
ลิเดียน
ง่ายจริงด้วย
คุณนะเฮียท่าเฮียเนี่ย
ถูกปะล่ะห้ามคอพวกเฮียนี่ก็จะมาไม่ได้
เมกาตายเลย
เมกา
เก็บ
มึงเท่าไหร่
อืม
อันนี้เท่าไหร่
เก็บสกิลจากฮิวแล้วก็
อืม ของไทยยังไม่ออกนะครับห้ามใช้แพ้แล้ว
โอเวอร์เข้า
มึงไม่มีเลย
อะไรของไทยไม่ออกอะไร
สแตน
ของไทยไม่มีอะไร
กล่องมันยังไม่ออก
กล่องไอ้กล่องมันยังไม่ออกนะครับห้ามใช้
กล่องอะไรยังไม่ออก
กล่องนั้นน่ะยังไม่ออก
กล่องมันน่ะยังไม่ออก
กล่องไหน
มันไม่ใส่โอเวอร์ด้วยวะ
ฮะ
กล่องไหน
ก็กล่องฮิวอ่ะ
กล่องที่ฮิวยังไม่
ออกมาแล้ว
ยัง
ออกคางเงยังไม่ออก
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
เพราะผมจะมีใช้ได้ไงผมเพิ่งได้การพี่ฟอยพี่มาผมยัง
ยังไม่ถึงทั้งกล่องมันน่ะยังไม่ออก
กล่องอะ
มึงมีธรรมดาอยู่แล้วเหรอ
พี่บอยได้ไม่ใช่ได้ไป
ของพี่ก็มี
เออใช่มันออกพร้อมวันนี้
เอาอ่ะ
ได้คีกับได้สแตน
ถ้าเก็บฮิวกับเก็บโอเวอร์นี่ค่าเท่ากันไหม
ขอสองใบ
ไม่เห็นไม่เข้า
ไม่เข้า
มีฟังว่ากูขอสองใบทั้งเทิร์นนี้
ไม่แต่แล้วถ้าตกแดงมาเท่ากันไหม
ก็เท่ากันแหละถ้าตกแดมอะ
เท่าไหร่ โอเวอร์กูไม่กลัวหรอกแป๊บนึงกักก่อน
คนนี้กลับกอง
มันไม่ได้เก็บ over ไปไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ได้เก็บ
มันไม่ได้เก็บมันไม่ได้เก็บ over ไป
มันไม่ได้เก็บหรอ
คนนี้อยู่ใต้กอง
ผมเก็บฮิวหนีพี่อ่ะ
โอเวอร์ก็ฮิวได้
ก็ได้
2 4 6 7
ถ้านนเก็บโอเวอร์ดีกว่านะมาตี
มันก็ไม่โดนแดม
โอ้ยไอ้กูบอกแต่กูว่าอยู่มึงเก็บ
หงาย
ลงอ่ะ
จีหงายจี
ไม่ถ้าโอเวอร์มันได้ไงถ้าตกแดมสองอ่ะ
2 4 6 8 10
บายกูเยอะมากอ่ะ
12 14
เอาไปว่ามันแรงอ่ะ
บวก 70,000
ไปแล้ว
ได้อย่างเดียวไอสัตว์ไม่เข้า
ไปเลย3-4
อ้าวแล้วฟอสกูหายไปไปไหน
14 เอ้ย13 39เอ้ยบวก2 บวก
3-4 3-4
34
2ได้
มี
2
39
เกียร์สองไอ้เนี่ยไอ้ที่มันหยิบไปไหมมันไอ้ไหม
เฟส
เก็บไว้ใช้ตอนกีเซ่ดีกว่า
39 บวก
หรอกูว่าปาไม่ฮิตเลยดีกว่านะ
เหรอ
กีเซ่พลังมึงเริ่ม30,000อ่ะ
เออ
โอ้ยหายใจมาเร็ว
ผ่านยัง
ผ่านแล้ว
ไป Ultimate Strike
เอาที่เป็นสไตล์
มีเหรอ
มันมีอยู่แล้วมือหนาขนาดนั้น
กูให้เพิ่ม
สรุปมันไม่เอาออกนะพวก marker อ่ะเพราะมันไม่นับเป็นการ์ด
ไปเรียนรวมกันให้ใช้
หรอ
ใช่
เกรด3
มันนับเป็น marker อ่ะ
คิวบอกหมื่นเพลงสแตน
แต่ช่างมันเถอะ ก็แปลก
อ้าวแต่มันไม่นับเป็นการ์ดแสดงว่ามันได้รับผลจาก marker ดิถ้ามึงบอก marker ไม่นับเป็นการ์ดอ่ะ
เออว่ะ
ตีเท่าไหร่นะตอนนั้นมี14
ไม่รู้
อาจารย์ตัวเอง
บอกเพิ่มอีก
ตีไปดิ
มีกดเพิ่มอีกใบเดียวจริงๆมันสองใบแล้วกับใบหนึ่งไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต้องตี
ตีก็ได้มันจะได้หลอนๆ
ตีเปล่า
47 อันนี้28 38
ตีไหม
แต่มึงมั่นใจว่ามึงจะปิดกูได้อ่ะ
มั่นใจ 100%
อ่านเลยอ่านแล้วมึงมั่นใจกูอ่าน
โอ้ยเอ้ย
เขาเป้าหมาย เขาจะ3บวกใช่ไหม
ใช่
ต่อไปผมตีมสายกี่วะ
เท่าไหร่
ตีกี่ที3 ที
เดี๋ยว ไอ้พวกไก่อ้าวยังกดได้2ตัว สวัสด2
ไอสัตว์สไตล์ไม่ได้
เผื่อมึงลืมมัน2แดมนะ
โอ้พี่ผม
ก็ตีไงขึ้นแล้วก็ได้โอเวอร์อีกที
โอเวอร์มันยังอยู่ในหลุม
เอาหนึ่งไปใต้กองเอาหนึ่งใบไปใต้กอง
มึงไม่ใส่ลงไปมาเมื่อกี้
เท่าไหร่เท่าไหร่
24ไอ้ มัน24บวก
30,000 54
54 ใช่
ฮิตไปเลยดอกแรกอ่ะ
ฮิต
คีตายนะ
เออ
คีแวนพลังแวน
9 29
เฮ้ย ไม่รับผล trigger
โดนโอเวอร์กูบอกแล้ว
ไม่รับผล trigger
วันนี้กูมากับโอเวอร์
อีกแดมนึงมัน3แดม
สามเหรอ
ดีแล้วอยู่ตรงเนี้ยมันจะได้ไอ้นี่ไม่ได้มันจะได้ฮิวไม่ได้
โอ้โหแล้วมึงจะฮิวยังไงเนี่ย
มันจะได้ฮิวยากๆ
มึงจะฮิวแบบไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮิวแดมสุดท้ายโอลี่
กาดเนอะกาด ต้องไม่ได้ใช้แล้วตัวนั้น
นิวไอ้เหี้ย ดอกมาแล้วเหี้ยอะไรตอนนี้
ไม่แล้วมันจะฮิวแบบไหน
ไม่รู้ถ้ามันไปคิดเอาเอง
วันตีที่ 8
ถ้าเป็นโอเวอร์มันจะฮิวแบบ
เฮ้อเบื่อจังเจอใครเงี้ยไม่ได้ใช้เลยไปนะ
แล้วก็ทำ
รอ
เอ้ย23 ห้ามผิด
นิว
โอ้ยเหี้ยมึงสองใบ
จบยัง
ยิง5ก่อนเลย
ยิง 5แดม
ต้องให้มึงตัด
เฮ้ยโอ้ย
ระหว่างตัดที่อะไรก็ได้อะ
อีกแดมนึง
ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่มันจะฮิวเมื่อไหร่เนี่ย
ตาย
เหี้ย โคตรควายเลย
นี่ไง